กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับ SAITAMER อีกครั้งครับผมกับ Resident Evil 0 นะครับผมต่อจาก part ที่แล้วหลังจากที่เรา จัดการค่ายค้างคาวแล้วนะผม เราจะกลับออกไปห้องข้างนอกอีกครั้ง และใช้ปืนตะขอยิงขึ้นไปบนเพดานนะครับ ไปเรียบร้อยมีคนมาเก็บศพไปละ <laughs> โอเคยิงขึ้นไป ปืนตะขอครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้ใช้อีกสัก2ครั้งก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับปืนตะขอเตรียมทิ้งได้เลย โอเค เราจะไปโผล่บนหลังคาก็ลงไปเลยครับ ลงไปเลยไหมจัดไป เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พื้นที่อีกโซนหนึ่งนะผมซึ่งมันค่อนข้างซับซ้อนวกวนนะผม ไม่เป็นไร โอเคแล้วก็ สับคันโยกตรงนี้เพื่อให้ พลังงานไฟฟ้าแก่ลิฟต์ สับเลยไหมใช่จัดไปครับ ทีนี้เราก็จะ สามารถใช้ลิฟต์ลงไปใต้ดินละ มาแล้วก็ไปรับรีเบคก้ากันครับ เธอรอเราอยู่ข้างนอกจาก part ที่แล้ว เผื่อใครจำไม่ได้ที่รีเบคก้าเหยียบปุ่มให้เราอยู่นะครับ โอเค
Come on.
Roger.
เรียกมาซะ รอก่อนแป๊บ วิ่งไปรับเลยแล้วกัน <laughs> มาสิมายัง โอเคป่ะพร้อมลุย เดี๋ยวเราต้องแยกทางกันแป๊บหนึ่งนะครับรีเบคก้ากับเรา มีโซนที่ต้องแยกทางกัน เอาละครับ ลงลิฟต์ เป็นการโหลดฉากแบบเนียนๆด้วยการลงลิฟต์ นี่น่าจะเป็น ชั้นใต้ดิน ของโบสถ์ อะไรประมาณนั้น โอเคครับ จากนั้นก็เข้าประตูตรงนี้ได้เลย เนื้อเรื่องตรงนี้ค่อนข้างวกวนนิดนึงนะครับอาจจะต้องอาศัยการจำหน่อยหน่อยนึง โอเค ตรงนี้ก็ เดี๋ยวให้บิลลี่รอตรงนี้
Let's split up.
Okay.
เดี๋ยวเราจะส่งรีเบคก้าไปแทน เอาปืนฮุกให้ก่อน รีเบคก้าต้องใช้ปืนฮุกนะครับ เอาละ ทีนี้ก็ไปรีเบคก้าทำงาน เอกสาร บันทึกของมาคัส2หน้ากระดาษถูกฉีกออกไป เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นฉันปิดล็อกลูกๆของฉันเอาไว้ในแคปซูลแต่คงไม่ปลอดภัยที่จะเก็บไว้กับตัวเองต้องเอาไปซ่อนไว้ที่นั่นถ้าอยากซ่อนใบไม้ก็ต้องไปซ่อนไว้ในป่า ในการเปิดแคปซูลจำเป็นจะต้องมีสารละลายแบบพิเศษพวกสมุนหน้าโง่ของสเปนเซอร์ไม่มีทางเปิดได้หรอก ไม่มีทางรู้วิธีเปิดได้หรอก โอเคมีวิธีเปิดแคปซูลนะครับ นี่ตรงนี้เราต้องใช้ปืนตะขอยิงขึ้นไป เดี๋ยว ปืนไม่ได้ reload โหลดไว้ซะหน่อยเพื่อความปลอดภัย โอเคสบายใจกระสุนเต็มปืน กระสุนสำรองอีกเพียบ บอกกันเลยว่ายิงเพลินๆ เอาละขึ้นมาด้านบน เอ๊ะเอกสาร อยู่บนเก้าอี้ บันทึกของผู้จัดการห้องวิจัย วันนี้ภายใต้คำสั่งของผู้อำนวยการมาคัสฉันได้เปลี่ยนรหัสเข้าชานชาลา หลังจากนั้นฉันมีโอกาสได้ถามเขาว่ารหัสผ่านมาจากอะไรเขาบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเจริญเติบโตของลูกๆของเขา แต่ผู้อำนวยการโสดนี่นะเขายังไม่ได้แต่งงานเลยแน่นอนว่าเขาต้องไม่มีลูกแล้วเขาหมายถึงอะไรกันนะ เป็น keyword เล็กๆให้เราเดารหัสผ่านครับ เจอไอ้เหี้ยปิงอีกแล้วเขาไปเก็บของก่อน ปล่อยมันเต้นไปก่อน <laughs> ขอเก็บของนะชุดตัวอย่างปิงชุดตัวอย่างปิง เก็บมาเลยครับ แคปซูลหนึ่งกำลังเรืองแสง นี่เป็นหลอดใส่ปิงครับ ไปแล้วเชิญเต้นต่อไป <laughs> แล้วห้องนี้ก็น่าจะไม่ต้องเข้ามาแล้วนะครับ จบข่าว มาให้ระทึกเล่นๆ โอเคเดี๋ยวกดสวิตช์ตรงนี้ก่อนมีปุ่มอยู่ตรงนี้กดปุ่มเลยไหมกดไปเลยครับ แล้วข้างล่างก็จะมีไอ้มนุษย์ปิงอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยเอา เพื่อนเราไปจัดการ เพราะว่าต้องเคลียร์ทางนะครับบิลลี่ต้องผ่านทางนั้นอีกประมาณ 2-3 รอบ โอเค ผ่านไปอีกห้องก่อนครับห้องนี้เดี๋ยวค่อยกลับมา เอาละ วางปืนฮุกไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้ ตรงนี้น่าจะมี2ตัว ยิงเข้าไป ฟังเสียงครับยิง เหลืออีกตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อย เคลียร์ มียาอยู่ตรงนี้ถ้าเจ็บค่อยมาเก็บเอ้ยบันทึกอีกแล้ว รายงานการสำรวจ ดร.มาคัสผู้ร่วมก่อตั้งกับประธานสเปนเซอร์แห่งบริษัท Umbrella Corporation ได้หายตัวไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วผลลัพธ์งานวิจัยของเขาได้ถูกปิดไว้มาโดยตลอด กระทั่งได้พบความกระจ่างที่นี่ณสถาบันอบรมดร.มาคัสเป็นผู้บริหารแต่ก็ไม่ใช่เสียทีเดียวแต่เป็นใต้ดินต่างหาก แต่เป็นข้างใต้ต่างหากเมื่อพวกเราได้ลงไปสำรวจข้างล่างก็เข้าใจในทันที เราพบหลักฐานที่แสดงว่าดร.มาคัสได้ทำการวิจัยต้นแบบทีไวรัสโดยเรียกมันว่าโปรจิเนเตอร์พบหลักฐานว่าตลอดหลายปีนี้เขาใช้ แอบซ่อนเจ้าหน้าที่บริษัทเป็นหนูทดลอง เราไม่รู้ว่ามีเจ้าหน้าที่กี่รายที่ถูกบังคับให้เป็นตัวอย่างทดลองแต่หากอ้างอิงจากหลักฐานพบว่ามีผู้เกี่ยวข้องไม่ต่ำกว่า 20 คนบางคนถูกจับมาทดลองโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษาความลับของบริษัท ส่วนด็อกเตอร์ไปอยู่ที่ไหนนั้นผมเองก็ไม่รู้แต่พิจารณาจากอัตราการเจริญเติบโตของ Umbrella Corporation ที่ผ่านมาแล้วผมอดคิดไม่ได้ว่าการวิจัยจะดำเนินต่อไป ใช่งานวิจัยของเขายังคงอยู่เขากำลังดำเนินการอยู่ในความมืด พวกนั้นคือผลผลิตจากงานวิจัยของเขามีแต่พวกมันเต็มไปหมดหน้ากระดาษที่เหลือหายไป มีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ โอเค ดูเหมือนว่าจะเป็นสารเคมีอะไรบางอย่างบรรจุมันลงไปในชุดผสมสารเคมีเลยไหมโอเคได้สารเคมีสีเขียวมานะครับ จากนั้นก็ กลับไปที่ห้องเดิม โอเค ห้องนี้ แล้วก็ยิงไอ้ตัวนี้ซะ เรียบร้อย ตัวนี้ไม่ลุก มันน่าจะลุกทีหลัง กระสุนลูกซองเดี๋ยวส่งไปให้บิลลี่ ทีเดียว เอกสารอีกอันหนึ่ง บันทึกการเติบโตของปิง 3 กุมภาพันธ์ 1978 เชื้อทีไวรัสให้ฉีดเชื้อทีไวรัสให้กับปิง 4 ตัวพลังในการเอาตัวรอดของพวกมันเปลี่ยนให้พวกมันเข้าสู่สภาวะปรสิตและมีพฤติกรรมที่ออกล่าเหยื่อจากนั้นพวกมันก็เริ่มผสมพันธุ์และเพิ่มจำนวนตามสภาพทางชีววิทยาที่มีจิตมุ่งเน้นไปทางเดียวทำให้มันเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับการพัฒนาอาวุธชีวภาพนับตั้งแต่นั้นมาไม่พบการเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญ 10 กุมภาพันธ์ 1978 7 วันหลังจากฉีดที อัตราการเติบโตของมันเพิ่มเป็น2เท่ามีสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นพวกมันสามารถวางไข่ได้สำเร็จพวกมันเพิ่มจำนวนเป็น2เท่าภายใน1ชั่วโมงแต่ความหิวกระหายของพวกมันทำให้เกิดการกินกันเองและต้องเร่งอาหารสูญเสียปิงไป2ตัว 7 มีนาคม 1978 จัดหาอาหารแบบมีชีวิตเป็นๆให้กับพวกมัน แต่ก็ต้องเสียพวกมันไปครึ่งหนึ่งเนื่องจากอาหารแบบมีชีวิตนั้นสู้กับยังไงก็ตามพวกปิงเรียนรู้ที่จะจากสิ่งที่เคยเจอและเริ่มมีพฤติกรรมจัดกลุ่มแบ่งการโจมตีอีกทั้งพวกมันยังหยุดพฤติกรรมที่จะกินกันเองแล้วด้วยวิวัฒนาการของพวกมันเกินความคาดหมายมาก 22 เมษายน 1978 พวกปิงไม่แสดงพฤติกรรมแปลกแยกแล้วแม้ว่าจะไม่ได้รับอาหารพวกมันเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกัน และพวกมันกินทุกอย่างที่ฉันทดลองด้วยประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง 30 เมษายน 1978 มีเจ้าหน้าที่ล้ำเส้นการทดลองฉันมนุษย์เป็นแหล่งอาหารได้หรือเปล่านะพวกปิงจะมีการตอบสนองยังไงนะ 3 มิถุนายน 1978 วันนี้ที่น่าจดจำเพราะวันนี้พวกมันเริ่มมีพฤติกรรมเลียนแบบฉันแสดงว่าพวกมันรับรู้ว่าใครคือพ่อของพวกมันช่างเป็นลูกที่น่ารักจริงๆไม่มีใครพาพวกมันไปจากชาวพาพวกมันไปจากเราได้อะไรประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็ตรงนี้เครื่องผสมสีแดง กดครับตรงนี้ต้องกด2รอบนะชุดผสม สารเคมีสีเขียวบรรจุอยู่ใส่เข้าไปเลยไหมใช่ สารเคมีสีแดงและสารเคมีสีเขียวผสมกันแล้ว โอเค แล้วก็ผสมครับ ผสมยาเข้ากับ หลอด อันนี้ก็จะได้ปิงมาปิงสีฟ้า แล้วก็เอาปิงเนี้ยไปส่งให้บิลลี่ครับ พร้อมกับกระสุนลูกซอง โอเคตรงนี้ ส่งปิงลงไป แล้วเดี๋ยวสลับบิลลี่ไปรับ พร้อมกับกระสุนลูกซอง อ้าวเฮ้ยบิลลี่มันย้ายไปอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ <laughs> ผมให้มันยืนรอหน้าตู้ดีกว่าเมื่อกี้ ย้ายที่เฉย โอเคหยิบมา ต่อไปก็ ส่งกระสุนลูกซองมาด้วย เดี๋ยวบิลลี่ต้องสู้กับไอตัวปิงข้างหน้า เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย โดนกัดไปเลย เฮ้ยผมยิงหมดแล้วในห้องเนี้ยมาได้ไงวะ อาจจะมีตัวไม่ตายหรือไม่ก็ลุกมาใหม่ โอเค จบน่าจะไม่มีแล้วแหละ โดนกัดฟรีไปหนึ่งดอก รีเบคก้า ไม่เป็นไรเมื่อกี้มีสเปรย์อยู่ในห้องนี้ผมจำได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคเดี๋ยวต้องสลับไปสลับมานะครับมันต้องส่งของไปส่งของมาอีกสักพัก เพราะฉะนั้น เราน่าจะได้วนกันนี้อีกสักพักอะ ไป ต่อไปเราต้อง ออกไปห้องที่เราเปิดประตูให้เมื่อกี้ ที่มีตัวปิงอยู่ ก็คือย้อนกลับทางเดิม ทางมันเปิดละรอบนี้ แต่ต้องใช้ปิงในการผ่านต่อ มาแล้ว ลบ โอเค ยิงมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมว่าได้กลับมาทางนี้อีก มายิงไอ้เชี่ยไม่โดนอีก อยู่ตรงมุมพอดีอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนเสยโดนเสย อุ้ยติดมุมว่ะออกก่อนออกก่อน เอ้ยยิงเข้าไป เฮ้ยเหลือแต่ขาชิบหายเอ้ยเล็ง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  เล็งต่ำยากว่ะ รีโหลดก่อน ระหว่างมันเดินมา ไอ้เชี่ยไม่ถึงอีก เล็งยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่โดน เฮ้ยจะระเบิด ไม่ทัน โอ้โหกุมท้องเลยโดนหลายทีเกิน ไม่เป็นไร กินยาโอ้โหเลือดส้มเลยอะ ยาต้นเดียวไม่พอด้วย ต้องกินอีกต้นหนึ่ง เหมือนจะมีต้นข้างหน้าป่ะเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรเคลียร์ละจะได้ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเราต้องมาไขรหัสตรงนี้ เคลียร์ไปเลย จะได้วิ่งทางนี้สะดวก โอเคเอาปิงใส่ เรียบร้อยปลดล็อกแล้ว โอเคเข้าได้สะดวก ห้องนี้ สำรวจตู้ได้คอยควบคุมภายในมาอันนี้ต้องใช้นะครับ key item มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ มีรูปนะครับผม รูปของไอ้หนุ่มผมยาวมีบางอย่างเขียนไว้ด้านหลังรูปภาพ ถึงเจมเพื่อเป็นที่ระลึกในการสำเร็จการศึกษาของหลาน1939 1939เอาแล้ววะ
Judging from the age,
ดูจากหน้าตาแล้ว
that guy could be Marcus' son
ชายคนนี้น่าจะเป็นลูกชายของมาคัสหรือไม่ก็เป็นหลาน
or grandson.
ไอ้หนุ่มผมยาวมันเป็นลูกไม่ก็หลานของมาคัสนะครับ ตามนั้นนี่คือเบาะแสที่เราเจอ เอาละ เจอหนึ่งตัว แล้วก็มีอีกตัวนอนอยู่ข้างหน้า นี่เราต้องการสิ่งที่เราต้องการคือปิงที่อยู่ในมือ อย่าปิงสีเขียว ไอ้ตัวนี้ก็จะลุกยิงแม่งเลยจริงๆไม่ยิงก็ได้นะเปิดประตูหนีเลยก็ได้ แต่เพื่อความสะใจ <laughs> กระสุนมันเหลือ ยิงบ้างก็ได้ โอเคทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไป ที่ลิฟต์ส่งของ และส่งปิงไปให้รีเบคก้าครับห้องนี้ไม่ต้องเข้าละ แต่เห็นไหมครับว่าเราต้องกลับห้องนี้อีก ถ้าเจอไอ้ปิงอีกรอบก็เสียเวลาครับยิงแม่งเลย สบายใจทีนี้ก็วิ่งสะดวก โอเค ฝั่งนี้ก็นี่ส่งปิงขึ้นไป จัดไป รีเบคก้าก็จะเอาปิงไปเปิดในห้องที่รออยู่เมื่อกี้นี่แหละมันมีห้องหนึ่งนะครับที่ต้องใช้ปิง ส่งไป วกวนไหมวิ่งไปวิ่งมานะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากมากนะก็ยังพอแบบว่า เข้าใจได้อยู่ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็เอาปิงไปใส่ประตูห้องนี้ นี่ห้องนี้ จัดไป ทีนี้ประตูก็ปลดล็อกอีกหนึ่งประตู ห้องนี้น่าจะมีไอ้ key item ชิ้นหนึ่ง โอเค ได้ยินซอมบี้ เรียบร้อย จบข่าว เก็บมาครับเนี่ยถังที่เราต้องการ น้ำยาฆ่าเชื้อโอเค แค่นี้แหละ ตรงนี้มีกระสุน เก็บมาก่อนก็ได้ ถ้ามันกินเกิน3ช่องก็ค่อยทิ้ง อุ๊ยแม่งเอ้ย ไม่นึกว่ามันจะลุก นิดนึงก็เอาเนาะ กล่องนี้ไม่เอาแล้วก็ได้เว้ยเยอะเกินละ โอ้ยเลือดแดงไอ้เลือดส้ม ไม่ส้มดิเหลือง ไม่เป็นไรมีสเปรย์อยู่ที่ผมบอก ผมเหลือไว้อยู่ ยาที่เหลือตามฉากก็เยอะอยู่นะครับ นี่เห็นไหม เก็บมาซะ โอเคใช้เลย เรียบร้อยสดชื่นเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็กลับไปห้องที่เราเอาน้ำยาอีกรอบหนึ่งห้องนี้ วกวนมากเดี๋ยวเราต้องกลับมาส่งของให้บิลลี่อีก เสียเวลาโคตร โอเคห้องนี้แหละ ห้องที่เราเข้าไม่ได้เมื่อกี้นี่ห้องนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับสูบแก๊สเข้าไปในห้องอุปกรณ์ว่างเปล่าตอนนี้ใช่ครับเราต้องใส่น้ำยาฆ่าเชื้อลงไป นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ เดี๋ยวห้องข้างในก็จะถูกเอาแก๊สออกหมด ฆ่าเชื้อเรียบร้อย แน่นอนครับไอตัวที่นอนอยู่ข้างในแม่งก็ต้องตื่น แล้วก็มีกุญแจอยู่บนนั้นเห็นไหม โอเค ไป ยิงซะ โอเค แล้วก็เก็บกุญแจมา กุญแจนี้เราต้องใช้ครับ ไอตัวนี้ลุกยิง เรียบร้อย เคลียร์ แล้วก็ไปห้องด้านขวา มีห้องหนึ่งที่เราจะเข้าไม่ได้ก่อนหน้านี้แต่เราได้กุญแจมาละ วิ่งวนกันอยู่สักพักอะ นี่ห้องนี้ แต่ห้องนี้มี hunter 2ตัวนะครับ ถ้าจะให้ยิงด้วยปืนพกก็น่าจะเสียเวลา เดี๋ยวผมจะทำการจุกเท่าที่ทำได้ ก็น่าจะโดนหลายดอกอยู่ <laughs> แต่ไม่เป็นไร โอเค ไหนวะ นั่นไงมาแล้วหลบ กุญแจเก็บกุญแจไอ้เหี้ยเก็บไม่โดนอีก โอ้ย เอ้ยเหี้ยเก็บไม่ได้เร็วเร็วเร็ว โอ้โหถ้าผมกลับมาเก็บได้โอ้โหเก็บไม่ได้โอเคได้ละ ยังไม่โดนครับ แต่ก็น่าจะโดนเมื่อกี้เห็นเอกสารด้วย โดนละ1โดน2เอกสารไหนๆก็ไหนๆละอ่านแม่งเลย รายงานอาวุธชีวภาพ การวิจัยถึงปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าเมื่อ progenitor ไวรัสกับสิ่งมีชีวิตการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่รุนแรงมีระบบทำลายประสาท นอกจากนี้ยังมีวิธีการที่ไม่น่าพอใจในการควบคุมสิ่งมีชีวิตพวกนี้เพื่อใช้เป็นอาวุธ เห็นได้ชัดว่าการเชื่อมต่อที่มากขึ้นในระดับเซลล์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตต่อไป ฉันได้ทำการทดลองหลายครั้งเพื่อค้นคว้าความก้าวหน้า นี่คือรายงานของฉัน แมลง บางทีอาจเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์สิ่งเหล่านี้คงตัวทางพันธุกรรมมานานนับพันปี เมื่อให้ progenitor ไวรัสกับสัตว์ทดลองพวกนี้ สิ่งที่ได้มีเพียงการเติบโตที่เพิ่มขึ้น และมีพละกำลังที่สูง และความก้าวร้าวที่มากขึ้น เป็นเรื่องยากที่คิดจะใช้พวกมันเป็นอาวุธชีวภาพ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เมื่อทำการฉีดไวรัสให้กับกบ ผลลัพธ์ที่ได้คือพลังเพิ่มพลังในการกระโดดที่เพิ่มขึ้น และการเติบโตที่ลิ้นผิดปกติ อย่างไรก็ตาม ไม่พบการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นอกจากนี้ความหิวกระหายอาหารที่ผิดปกติ ส่งผลตัวอย่างให้ตุ่มตัวอย่างโจมตีวัตถุที่เข้ามาใกล้ทั้งหมด ประโยชน์ในการเป็นอาวุธชีวภาพค่อนข้างจำกัด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม progenitor ไวรัสรวมเข้ากับเซลล์ของ DNA ลิง ส่งผลให้การเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ลิงรุ่นลูกแสดงความก้าวร้าวมากขึ้นและสติปัญญาที่เพิ่มขึ้น ผลข้างเคียงก็คือการมองเห็นที่สูญเสียไป แต่ถูกชดเชยด้วยการสามารถความสามารถในการได้ยินที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม พวกมันยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจในฐานะอาวุธชีวภาพ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความคืบหน้าใดๆในเรื่องของการใช้มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตในการทดลอง โอเค ตามนั้น โอ้โห ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอยู่ยังต้องมาอ่านอีก โอเค นี่ น่าจะไม่มีอะไรละ ห้องนี้เคลียร์ครับ เอกสารก็อ่านให้ละ เฮ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น อ่านก็ต้องอ่าน โอเค เสร็จแล้วก็เอาลูกบิดประตูที่เราได้เมื่อกี้ ไปส่งให้บิลลี่ครับ บิลลี่ก็จะใช้ไขห้องที่อยู่ข้างๆนั่น ไอห้องที่มีปิง โอเค มา ทีนี้ก็ เอาลูกบิดมา ส่งไปครับ ทีนี้บิลลี่ก็จะไขเข้าห้องกันได้ละ ซึ่งรหัสก็อยู่ในอันนั้นนะครับ ที่ผมอ่านเอกสารที่มันมีวันที่อ่ะ โอเค ไป บิลลี่ เอาลูกบิดซะ รหัสก็คือ 4863 นะครับ รีเบคก้าเลือดเหลืองอีกละ โดน hunter ขวัญไป ประมาณ 3 ทีได้ 4863 นะครับ จำรหัสไว้ให้ดี ถ้าไม่มีรหัสก็คือซวยอ่ะ นี่ห้องนี้ เอาลูกบิดมาใช้ เนี่ยถ้าเราเจอไอ้ตัวปิงอยู่เราก็จะหล่น เสียเวลาอีก โอเค ต้องการป้อนรหัสเลยไหม โอเค หมุนครับ ไปที่ 4 ก่อน 4 แล้วก็หมุนไป 8 แล้วก็กลับมา 6 แล้วไป 3 โอเค เรียบร้อย ปลดล็อกประตูแล้ว สบายครับ ไม่เท่าไหร่ เอาละ
Maybe I could use this.
เจ้านี่น่าจะใช้ได้นะ เอาละ นี่รีเบคก้าว่าไง
Billy, I found something here that'll make you proud.
นี่บิลลี่ ฉันเจออะไรที่เธอน่าจะดีใจนะ
It's an aerial cable car.
มันคือรถกระเช้า จริงเหรอ เยี่ยมเลย เราจะใช้มันไปจากที่นี่สักที
Yep, let's regroup as soon as possible.
ใช่
Over.
รีบมาเจอกันที่นี่เถอะ รับทราบ โอเคครับ เราต้อง regroup ทั้งสองคน ก่อนอื่นก็บิลลี่ กดคันโยกตรงนี้ซะ บันไดก็จะเคลื่อนมาครับ ทำให้ทางด้านบนเชื่อมกับด้านล่าง ทีนี้ บิลลี่กับ รีเบคก้าก็จะมาเจอกันได้นะครับ โอเค ขึ้นไปรอเลย เดี๋ยวมีตรงนี้ของเก็บมาก่อน โอเค เป็นคอยควบคุมภายใน ขึ้นไปซะ ขึ้นได้ลุ้นมาก <laughs> โอเค บนนี้ เรียบร้อย ห้องนี้จะเชื่อมต่อกับทางที่รีเบคก้าอยู่นะครับ ไป regroup กับบิลลี่ได้ ประตูที่บิลลี่รอเราอยู่นั่นคือมันไม่ได้ล็อกไว้นะครับ แต่คือเราลงไปข้างล่างไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราต้องให้บิลลี่ขยับบันไดมาให้เราเมื่อกี้ นี่ประตูนี้ ไม่ได้ล็อกนะครับ ไปได้ แต่แค่ไปก็เท่านั้นไง เราต้องทำให้บิลลี่ขึ้นมาข้างบนให้ได้ก่อน โอเค บาดเจ็บเมื่อกี้มันมีสมุนไพรอยู่แถวนั้นนะ เก็บน้ำมันมาก่อน เดี๋ยวเราต้องใช้นะครับ ว่าไงบิลลี่ ไม่ได้เจอกันสักพักเลยนะ <laughs> กินยาซะ โอเค เหลือง เอ้ย เหลืองอะไรล่ะ เขียว เอาละ ทีนี้ก็เก็บขวด เดี๋ยวเราจะเอาขวดนี้ผสมกับน้ำมัน เราก็จะได้โมโลทอฟมา 3 ลูก เดี๋ยวเราก็ใช้หมดแหละ ผสมซะ โอเค เรียบร้อย ของดี เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในห้องด้านในนะครับ แต่ผมนึกได้ละ ผมลืมฮุก ปืนฮุก <laughs> ชีวิต มาอย่างเท่เกือบดีละ ลืมปืนฮุก กลับไปเก็บก่อนครับ อยู่หน้าที่ลิฟต์ส่งของ ใครเล่นตามก็อย่าลืมนะครับ ปืนฮุกสำคัญมาก ไม่งั้นเสียเวลาวิ่งไปวิ่งกลับ และนี่ก็คือการใช้ปืนฮุกครั้งสุดท้ายแล้วนะ น่าจะไม่ได้ใช้ละ โอเค เก็บมา แล้วก็กลับไปห้องบิลลี่อีกรอบหนึ่ง <laughs> เสียเวลาไหม อันนี้ผมผิดพลาดเองครับ ขออภัยด้วย เอาละ กลับไป วิ่งยาวๆ อีกบานหนึ่ง แล้วก็ต้องลงบันไดที่บิลลี่ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เพื่ออ้อมไปเปิดประตูเนี่ยประตูบานเนี้ย มันเปิดไม่ได้นะครับมันล็อกจากอีกฝั่ง แต่ว่าพื้นห้องฝั่งนู้นมันเป็นรูเราต้องใช้ปืนฮุกยิงขึ้นไป ให้บิลลี่รอตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยเรียกมารวม เอาละ แถวๆนี้ นี่ไง ยิงปืนฮุกขึ้นไป แล้วปืนฮุกก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว หมดหน้าที่ โอเค เปิดปลดล็อกประตูแล้ว โอเคทีนี้ก็
Follow me.
ให้บิลลี่เอาไอเทมมาเสียบ คอยภายนอกกับคอยภายในปะ ที่2อันที่เราเก็บมาได้ เก็บลูกซองก่อนกระสุน โอเค บิลลี่คือถือลูกซองแทนปืนพกอะตอนเนี้ย <laughs> ไม่มีแล้วครับปืนพกไม่ใช้ แปะเข้าไป1อัน ต่อไปก็คอยอีกอันหนึ่ง คอยควบคุมภายใน เรียบร้อย2อัน นี่กระเช้าก็ใช้งานได้แล้วครับทีนี้ เรียบร้อยป่ะ ลงไปข้างล่างได้ครับ กระเช้ากลับมาใช้งานได้แล้ว ลงบันไดเลยหรือไม่ลงเลยครับ เอาละ ขึ้นรถรางไปเลย แต่ไม่ได้ไปง่ายๆครับคัดซีน อะไรนะลิงมาอีกแล้วลิงเวน โดนควันไปทีรีเบคก้า มาครับลิงปะทะบิลลี่ บิลลี่เรียบร้อยตกลงไปแล้ว แล้วก็มีอะไรบางอย่างมาข้างหลังรีเบคก้าครับ มัวแต่ดูบิลลี่ เฮ้ย อ้าวรถไฟดับอีกครั้ง หลบครับหนี อย่าทำกูโอ้ยเหี้ยวิ่งผิดทาง โดนเลยไม่น่าเลย กะจะโค้งมาทางนี้ มันดันไปผิดทาง บังอาจมากไปแล้ว โมโลทอฟเรียบร้อย ลูกเดียวจบ โคตรแรง คุณผู้ชมก็จะถามว่าทำไมไม่ทำตั้งนานแล้ว <laughs> บางทีของมันไม่ได้ไงของมันเต็มบ้างอะไรบ้างนะครับต้องขออภัยด้วย จังหวะมันไม่ได้ เวลาจะ craft มันต้องกินช่องสองช่องก่อนอะ ในนี้จะมีพวกปิงอยู่ เคลียร์ซะ โอ้ยยังเหลืออยู่ว่ะ อันนี้หลุดครับ คอยหลุดเก็บมา อ้าวของเต็มชิบหาย เห็นไหมผมบอกแล้วของช่องมันเต็มไง เดี๋ยวเอาปืนฮุกไปทิ้งข้างนอกก่อน ไม่ได้ใช้ละ ก่อนอื่นก็ จัดการไอ้พวกที่เหลือซะ เคลียร์ครับเคลียร์ช่อง แล้วก็ใส่ซะ เหมือนยังเหลืออีกตัวหนึ่งเลยว่ะ แต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรตัวเล็กๆ ใส่เข้าไป ทีนี้รถรางก็กลับมาใช้ได้แล้วนะฮะ โอเค ทำให้เราเสียเวลานิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ โอเค ทีนี้ก็ตัด part ตรงนี้ก่อนแล้วกันเริ่มยาวละ โอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย